ในกรณีนะครับที่ดินซึ่งเป็นทรัพย์มรดกนะครับที่มีชื่อของพ่อแม่อยู่นะครับโดยที่ยังไม่ได้มีการโอนหรือเปลี่ยนแปลงในทางทะเบียนให้กับทายาทนะครับ ในกรณีเช่นนี้นะครับท่านจะต้องไปดำเนินการนะครับตั้งผู้จัดการมรดกโดยคำสั่งศาลเสียก่อนหลังจากที่เรามีผู้จัดการมรดกแล้วเนี่ยในการเปลี่ยนแปลง ทางทะเบียนของโฉนดที่ดินนะครับเราจะต้องกระทำโดยผู้จัดการมรดกเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยแม้นะครับจะมีทายาทอื่นหรือบุคคลใดก็ตามนะครับครอบครองทรัพย์มรดกก็คือที่ดินในกรณีเช่นนี้อยู่เนี่ย ผู้ที่ครอบครองนะครับ จะไม่ได้กรรมสิทธิ์นะครับทายาทที่จะได้กรรมสิทธิ์เนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนเป็นชื่อของบุคคลนั้นเท่านั้นนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือว่าในกรณีนะครับ ที่ดินที่มีโฉนดที่ดินเนี่ย โฉนดที่ดินจะเป็นเอกสารที่แสดงถึงกรรมสิทธิ์ในที่ดิน เท่านั้นนะครับสำหรับในกรณีนะครับที่ที่ดินมีชื่อของพ่อแม่นะครับซึ่งถึงแก่ความตายไปแล้วกรณีที่จะเปลี่ยนนะครับชื่อจากพ่อแม่เนี่ยไปเป็นชื่อของทายาทนะครับต้องกระทำโดยผู้จัดการมรดก เท่านั้นนะครับซึ่งผู้จัดการมรดกเนี่ยจะต้องแต่งตั้งขึ้นโดยศาลเท่านั้นไม่ว่าพินัยกรรมจะมีการระบุไว้หรือไม่ก็ตามในกรณีนะครับที่มีความจำเป็นนะครับหรือมีเหตุขัดข้องที่จะต้องจัดการมรดกนะครับซึ่งเราจะต้องกระทำผ่านผู้จัดการมรดกซึ่งแต่งตั้งโดยศาลนะครับในกรณีที่ประชาชนนะครับไม่มีเงินในการจ้างทนายนะครับสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะครับและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีของจังหวัดทุกจังหวัดนะครับสามารถนะครับให้บริการในการจัดตั้งผู้จัดการมรดกได้โดยประชาชนเนี่ยสามารถเดินนะครับเข้าไปหาที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์ได้ทุกจังหวัด ซึ่งเราจะให้บริการท่านนะครับในการจัดการ แต่งตั้งผู้จัดการมรดกแต่เงื่อนไขที่สำคัญประการหนึ่งนะครับคือ ในการแต่งตั้งผู้จัดการมรดกเนี่ยที่จะใช้บริการของสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์คือทายาททุกคนนะครับจะต้องมีความยินยอมนะครับในการที่จะ สนับสนุนหรือแต่งตั้งใครนะครับเป็นผู้จัดการมรดก นะครับหรือพูดง่ายๆว่า หากเลือกใครเป็นผู้จัดการมรดกแล้วเนี่ยทายาททุกคนต้องให้ความยินยอมด้วยนะครับ